กฎการบริหารหนี้ หนึ่ง นาทีนะช่วยให้คุณปลดภาระหนี้ไวมากขึ้นนะข้อที่หนึ่งรวบรวมภาพรวมหนี้ เช้านี้เปิดแอปเช็คบัญชีสรุปยอดหนี้ทั้งหมดดอกเบี้ยเท่าไรเหลือเท่าไรจดลงกระดาษสั้นๆให้เห็นภาพรวมก่อนจะจัดลำดับจ่าย ข้อที่สองจัดลำดับหนี้เลือกวิธี snowball จ่ายหนี้เล็กก่อนเพื่อสร้างกำลังใจหรือ Avalanche นะคะก็คือจ่ายหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อนประหยัดดอกเบี้ยรวม แล้วโฟกัสหนี้ลำดับแรกให้เต็มที่อย่ากระจัดกระจาย ขั้นที่สามตั้งระบบจ่ายหนี้อัตโนมัติหรือโปะเพิ่ม ตั้งหักบัญชีอัตโนมัติเพื่อจ่ายขั้นต่ำ เรียกว่าถ้ามีเงินเหลือโปะเพิ่มตามกำลังและเดือนละนิดสม่ำเสมอจะช่วยลดเวลาและดอกเบี้ยรวม ขั้นที่สี่หยุดก่อหนี้ใหม่สร้างเงินสำรองเล็กๆ เลิกใช้บัตรเครดิตหรือกู้เพิ่มเพื่อใช้ฟุ้งเฟ้อสร้างกองทุนฉุกเฉินเล็กๆ เก็บก่อนสัก หนึ่งถึงสอง เดือนของค่าใช้จ่ายเพื่อป้องกันไม่ให้ต้องกู้ใหม่เมื่อฉุกเฉิน และสุดท้าย สี่ กฎนะคะ หนึ่ง รวบรวมยอด สอง จัดลำดับหนี้ สาม ตั้งอัตโนมัติหรือโปะ สี่ หยุดหนี้ใหม่ แล้วก็มีเงินสำรองทำตามนี้ปลดหนี้ได้ไวขึ้น ทำน้อยแต่ได้จริงได้มากกดติดตาม The Money ไว้นะคะ